บั้งไฟ50,000นะครับ บั้งไฟ50,000นะครับ260คะแนน ฐานจุดที่3หมายเลข14ของนางสาวจันเพญ จากค่ายพิกุลทองนะครับ160คะแนน ฐานจุดที่4หมายเลข9ของนายทองกรจันทภัยนะครับจากค่ายสากลการช่าง100คะแนน ฐานจุดที่5หมายเลข4ของคุณระพีพัฒน์จากค่ายเทพนมนะครับ170คะแนน ขอบคุณครับ
ถอยถอยนะครับถอยถอยนะ
ระวังด้วยระวังด้วยนะครับ
คนที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอ่ะ
ชัดชัยชัดชัยเบิงเด้อชัดชัย
ถอยออกถอยออก
เอาเชิญกะทิต่อครับ
เบิร์ดเหรอครับ
ข้อมูลฐานที่5ฐานที่4ฐานที่3ฐานที่2แจ้ง